สวัสดีค่ะ ช่อง OK desu ka วันนี้เราก็จะมาดูไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่นกันนะคะ วันนี้จะดูเรื่องของคำว่า ずに ใช้ในการแสดงความหมายว่าทำบางอย่างโดยที่ไม่ทำบางอย่าง มีความหมายว่าโดยไม่จุดๆๆ โครงสร้างประโยคนะคะ ก็คือกริยารูปない ตัดないออก แล้วก็แทนที่ด้วย ずに ず มีเต็งๆ ด้วยนะ ถ้าเป็นตัว する ตัว しない อ่ะ เปลี่ยนเป็น せずに นะคะ มาดูตัวอย่างประโยคกัน 昨日朝まで寝ずに仕事をしていた。昨日朝まで寝ずに仕事をしていた。 แปลว่า เมื่อวานทำงานจนถึงเช้า โดยไม่ได้นอน คำว่า 朝まで寝ずに ก็คือ โดยไม่ได้นอนจนถึงเช้าเลยนะคะ 昨日 ก็เมื่อวานเนาะ คำว่า เน ถ้าเป็นรูปないก็ 寝ない เนาะ ตัดないออก ตามด้วย 寝ずに นะคะ ตัวอย่างต่อมา 私は箸を使わずにご飯を食べます。私は箸を使わずにご飯を食べます。แปลว่า ฉันทานข้าวโดยไม่ใช้ตะเกียบ 使います รูปないก็คือ 使わない ตัดないออก 使わずに ก็คือ โดยไม่ใช้ตะเกียบ ตะเกียบก็คือ ฮาจิ ฮาจิ ฮาชิ <laughs> ออกเสียงยากเนาะ ฮาชิ แปลว่าตะเกียบ ตัวอย่างต่อมา 勉強せずに試験に受かった。勉強せずに試験に受かった。 ฉันสอบผ่านโดยไม่ได้เรียน ฉันสอบผ่านโดยไม่ได้เรียน 勉強します 勉強しない เปลี่ยน しない เป็น せずに勉強せずにก็คือโดยไม่ได้เรียน ชิเคนก็คือสอบ อุคัตตะก็คือสอบผ่านนะคะ อีกอันนึงจะเป็น
ずにはいられない。ずにはいられない。
อันนี้จะหมายถึงว่าอดไม่ได้ที่จะนะคะ pattern ของประโยคก็เหมือนกันกริยารูปไนตัดไนแทนที่ด้วย
ずにはいられない。
ตัวอย่างประโยคนะคะこれは流すにはいられない感動の映画です。これは流すにはいられない感動の映画です。แปลว่า นี่คือหนังที่ซาบซึ้ง จนอดที่จะร้องไห้ไม่ได้ คำว่า นากาไน นากาไนคือร้องไม่ร้องไห้เนาะ รูปไนก็คือนากาไน ก็เปลี่ยนเป็นนากาซุนิวะอิราเรไนอดไม่ได้ที่จะร้อง คันโด แปลว่าซาบซึ้ง เอกะก็หนังภาพยนตร์นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่ง 彼女は彼のことを考えずにはいられない。彼女は彼のことを考えずにはいられない。เธออดที่จะคิดถึงเขาไม่ได้ เธออดที่จะคิดถึงเขาไม่ได้ คาโนโจก็หล่อนเนาะ คาเรก็เขา คังคาเอไนก็คือไม่คิดถึง แต่ตัดไนออกก็เป็นคังคาเอซึนิวะอิราเรไนก็คืออดที่จะคิดถึงไม่ได้นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่ง あの本を読まずにはいられない。あの本を読まずにはいられない。あの本を読まずにはいられない。แปลว่า อดที่จะอ่านหนังสือเล่มนั้นไม่ได้ อดที่จะอ่านหนังสือเล่มนั้นไม่ได้ โยมาไนเนาะ ตัดไนออก เป็นโยมาซุนิวะอิราเรไนโอเค คำนี้อ่านว่า วะนะ มันตอนแรกก็งงว่าเอ๊ะอ่านว่าฮะหรือเปล่า ซูนิไฮลาไนไฮลาเลไนหรือเปล่าใช่ งงเนาะ สรุปว่าอ่านว่า ซูนิวะอิราเรไน นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ทบทวนกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ มาตานี